เธอจ้านี่คือฉันจ้าส่วนข้างหลังฉันก็คือ my BFF ที่กับ ชีวิตมีปัญหาอยู่จ้ะ เธอ
เราก็เห็นแนวน้องกับแบบ
เธอนี่ลูกของเขาจ้ะ <laughs> เธอดูสิจ้าภาพคู่สะบัดก็ไม่หลุดหรอกจ้ะสะบัดก็ไม่หลุดหรอกจ้ะสะบัดก็ไม่หลุดหรอกจ้ะสะบัดไม่หลุด
เบลเรียกดิ ให้จับมือแต่ไม่มองหน้านะ
เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของเขาเนี่ย ตั้งแต่ผู้ชายจนกระทั่ง